สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าพี่น้องมื้อนี้ป้ายุสิมาตอบคำถามสิมาเล่าเรื่องเอกสารแล้วก็เอเจนซี่ที่แปลเอกสารให้เนาะจ้าแล้วก็ พี่น้องเอ้ยมาจากเมืองไทยก็มาได้รับจดหมายมาทวงเงิน แสนกว่าบาทอยู่ดีๆสิเป็นหนี้โดยบ่รู้ตัวแม่ค่ะพี่น้องเบิ่ง ค่ะเดี๋ยวอันสิเล่าสู่ฟังค่ะพี่น้องว่า ได้รับจดหมายมาทวงเงิน โอ้ยช็อกเลยได้เปิดจดหมายอ่าน <laughs> ช็อกเลยจ้ะเด้อพี่น้อง FC มาจิบ ชาแล้วก็อันผิงไฟในบ้านนำกัน แล้วก็สิมาเล่าสู่ฟังว่ากลับมาจากเมืองไทยแล้วสิได้ ทำธุระอีหยังแน่เนาะจ้ะหลายอย่างค่ะพี่น้องสิได้เฮ็ดเพราะว่าป้าอยู่กับเมืองไทยเที่ยวนี้ไปทำธุระเรื่อง ไปแจ้งสถานะครอบครัวเฮ็ดบัตรประชาชนใหม่แล้วก็เฮ็ดพาสปอร์ตใหม่เนาะจ้ะมี FC เพิ่นถามมาว่า ถ้าเฮ็ดบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตใหม่เนาะจ้ะนามสกุลตามสามีสิมีปัญหาบ่บ่มีปัญหาเด้อจ้าเด้อเพราะว่าถ้าเฮาแต่งงานจดทะเบียนสมรสแล้ว เปลี่ยนนามสกุลตามสามีเฮาต้องไปแจ้งสถานะครอบครัวที่เมืองไทยเด้อจ้ะเพื่อจะได้ไปเฮ็ด บัตรประชาชนใหม่แล้วก็ พาสปอร์ตเล่มใหม่เนาะจ้ะตามสามีเพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดชื่อนามสกุลให้มันตรงเพราะว่าเวลาเฮา ทำธุรกรรมอีหยังแม่จ้าเนาะเพราะว่าเกิดสามีเฮาเป็นหยังไป เฮาต้องใช้พาสปอร์ตหรือใช้บัตรวีซ่านะจ้ะที่อยู่อาศัยอยู่ใน ต่างประเทศเนี่ยเนาะจ้ะไปยื่นหน่วยงานนะจ้ะเนาะแล้ว เกิดสามีเฮามีธนาคารหรืออีหยังอยู่เมืองไทยจังซี่เนาะจ้ะมีธุรกรรมอีหยังที่เมืองไทยจังซี่ถ้าเฮาบ่ไปเปลี่ยนนามสกุลมันสิมีปัญหาภายภาคหน้าเด้อจ้ะ ก็ต้องเฮ็ดอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องถ้าเฮาเปลี่ยนนามสกุลเนาะเพราะว่าถึงจังใดพาสปอร์ตหนังสือเดินทางนี่เฮาต้องทำอยู่แล้วเฮาต้องไปเฮ็ดใหม่อยู่แล้วนั่นนะเนาะจ้ะเนาะแล้วก็พาสปอร์ตนี่ก็ต้องได้ใช้อยู่ในนี่นะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮาไปทำธุระนั่นธุระนี่บางหม่องนี่เขาเจ้าก็สิขอเบิ่งพาสปอร์ตเฮาจัง การ ไปยื่นขอเงินบำนาญสามีจังซี้จ้ะก็ต้องใช้พาสปอร์ตนี่ค่ะพี่น้องเนาะจังประกันสังคมจังซี้ก็ต้องใช้เอกสารพาสปอร์ตของเฮาแล้วก็หนังสือ บัตรวีซ่าจังซี้นะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีปัญหาดอกไปเฮ็ดเด้อจ้าเด้อไปเฮ็ดให้มันถูกต้องนะจ้าเนาะมันสิได้บ่มีปัญหาภายภาคหน้าตามมาเนาะจ้าอีกหนึ่งคำถามถามมาว่า จะแจ้งสามีเข้าทะเบียนบ้านน้องสาวเพราะว่าเพิ่นอาศัยอยู่กับน้องสาวเนาะจ้าจะ มีปัญหาบ่ ไปแจ้งได้เด้อจ้าเด้อเฮาเพียงแต่ว่าต้องเอาน้องสาวไป เจ้าบ้านน่ะไปเซ็นรับรองนำแล้วก็ คนรับรองอีกสองคนเด้อจ้ะ บ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยก็ได้แล้วก็ญาติเฮาอีกผู้หนึ่งเนาะจ้ะ หรือไปสอบถามทางอำเภอก่อนก็ได้เด้อจ้ะถ้าเฮาไปสอบถามทางอำเภอนี่เพิ่นก็สิให้ได้เฮาได้รายละเอียดมากขึ้นเนาะจ้ะเวลาเฮามา ดำเนินเรื่องเอกสารนี่มันจะบ่ได้ผิดพลาดเด้อจ้ะอีกคำถามหนึ่งสถานกงสุลใหญ่หรือกระทรวงกรมการปกครองนี่อยู่ไสอยู่ถนนใดของกรุงเทพเนาะจ้ะอยู่ถนนแจ้งวัฒนะเด้อจ้ะเดี๋ยวป้ายุจะขึ้นที่อยู่ให้เด้อจ้ะหรือเฮาไป กรุงเทพเฮาไปแท็กซี่จังจ้ะแท็กซี่เขาเจ้าก็รู้ แทบทุกคนนะจ้ะว่าอยู่ไสเนาะจ้ะเพียงแค่บอกว่าสถานกงสุลใหญ่กระทรวงกรมการปกครองนะจ้ะนี่เขาเจ้าก็รู้แล้วล่ะจ้ะเนาะบ่ยากดอกจ้ะเนาะ <laughs> ถามคนก็ได้ในกรุงเทพถ้าเฮาลงไปกรุงเทพเนาะจ้ะแล้วก็ป้ายุกลับมา จากเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ จะได้ทำธุระหลายอย่างค่ะพี่น้องสิ่งแรกที่ต้องไปทำก็คือจะไปทำ บัตรวีซ่าใหม่เนาะจ้ะก็คือเฮาได้เปลี่ยนนามสกุลตามสามีแล้วเฮาต้องไปเปลี่ยน เฮ็ดบัตรวีซ่าใหม่เนาะจ้ะแล้วก็ ป้ายุก็สิได้ไปเปลี่ยนนามสกุลเนาะจ้ะ จากหน่วยงานต่างๆที่เฮามีสัญญาผูกขาดนะจ๊ะบ่เป็นจะว่าค่าน้ำค่าไฟ ค่าไอ้อิหยังล่ะประกันบ้าน แล้วก็ บ้านที่ดินนะจ๊ะพี่น้องเนาะที่ดินที่เฮาอยู่นี่เนาะจ้ะโฉนดโฉนดก็ต้องไปเปลี่ยนเนาะจ้ะ เอกสารที่จะไปเปลี่ยนนั่นก็บ่ยากดอกค่ะพี่น้องเฮาแต่งงานมีทะเบียนสมรสอยู่แล้วก็เอาไปยื่นจังธนาคารจังซี่เนาะเฮามีทะเบียนสมรส หรือพาสปอร์ตเนาะจ้ะก็ต้องเอาพาสปอร์ตไปนำเนาะจ้ะ ไป ยื่นเนาะจ้ะแล้วก็ หมอต่างๆที่ป้ายุได้ไปนั่นล่ะจ้ะเนาะ บ่เป็นจะว่าหมอบ้านหมอฟันหมอผิวหนัง หมอตรวจภายในเนาะจ้ะ ก็ต้องเอา บัตรประกันสังคมนะจ๊ะ ไปยื่นเนาะจ้ะเพราะว่าเฮาได้เปลี่ยนนามสกุล ประกันสังคมนี่ เมื่อก่อนนี่ป้ายุประกันสังคมผู้เดียวเนาะจ้ะ ตอนบ่ทันได้แต่งงานเนาะจ้ะหลังจากเฮาแต่งงานแล้วประกันสังคมนี่ เฮาก็ขึ้นตามสามีเพราะว่าประกันสังคมอยู่นี่เนาะจ้ะจะเป็นประกัน สังคม ครอบครัวนะจ๊ะแต่ว่าลุงจอดว่าให้ลูกสาวเฮ็ดให้ก็ได้เพราะว่าลูกสาวเพิ่นเก่งทางคอมพิวเตอร์เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวกับ คอมแล้วก็พวกบัญชีเนาะจ้ะเพียงแต่ว่าป้ายุนี่ต้องรวบรวมเอกสารจากบริษัทนั้นหรือหน่วยงานนั้น หรือพวกประกันจังซี่นะจ๊ะที่มีที่อยู่ ให้ ลูกสาวเล่าลูกสาวลุงนั่นล่ะจ้ะ ไปเฮ็ดให้เฮ็ดทางอีเมลนะจ้ะส่งทางอีเมลเปลี่ยนนามสกุลให้จังซี่นะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็ รออีกจักหน่อยกันเพราะว่ามันบ่ทันได้ลงตัวปานใดเนาะค่ะพี่น้องเพิ่งมาจากเมืองไทยนะจ๊ะอีกอย่างก็สิได้เฮ็ดบิลบ้านเช่าขวบปีเนาะจ้ะเพราะว่า รอบปีมานี่เฮาก็สิได้บิลค่าแก๊สค่าน้ำเนาะจ้ะแล้วก็ค่าประกันบ้านแล้วก็ภาษีบ้าน อีหยังแน่เนาะแล้วก็ขยะจังซี่เนาะจ้ะ ที่บ้านเช่าที่ให้คนเช่าแล้วเขาเสียส่วนกลางมาให้ป้ายุเนาะจ้ะแต่ว่าขวบปีมาป้ายุก็ต้องเฮ็ดบัญชีอีกเด้จ้ะบัญชีก็คือแยกค่าใช้จ่ายจังซี่นะจ้ะเนาะเฮ็ดบัญชีให้คน บ้านเช่านะจ้ะ เขาเสียค่าส่วนกลางมาให้เฮาทุกปีโอ้ทุกเดือนจังซี่เนาะจ้ะขวบปีก็สิมาเฮ็ดบัญชีว่าปีหนึ่ง เขา เจ้าเสียเป็นเดือนแล้วปีหนึ่งรวมเงินเป็นเท่าใดแล้วที่นี่ จะมีบิลค่า ต่างๆมาขวบปีเฮาก็มาบวกลบคูณหารอีก ออกมาเนาะจ้ะว่า ส่วนกลางที่เขาเสียมาให้เฮานี่ มันเพียงพอบ่ถ้าบ่เพียงพอหรือเกินจังซี่เนาะจ้ะ เขาก็ต้องเสียย้อนหลังให้เฮาหรือถ้าเงินเกินเฮาก็ต้อง <laughs> คืนเงินให้เจ้าให้คนเช่าบ้านจังซี่นะจ๊ะอันนี้ก็จำเป็นต้องเฮ็ดเด้ค่ะพี่น้องค่ะอยู่เมืองนอกนี่เอกสารหลายอีหลีค่ะพี่น้องมีแต่เอกสาร <laughs> ถ้าเฮาบ่ได้ภาษานี่โอ้ยแฮงคักป้ายุก็บ่ได้เก่งภาษางูๆปลาๆ อันนี้ล่ะป้ายุเข้าใจอยู่ คนไทยเฮาอายุหลายมาเนาะจ้ะก็อยากกลับคืน บ้านเกิดนะคะพี่น้องเพราะว่าหยังเรื่องภาษาเรื่องเอกสารนี่ล่ะจ้ะเนาะเข้าใจเลยเลยจ้ะเนาะเพราะว่าถ้าคน ยังบ่เคยอยู่คนเดียวเนาะจ้ะสิบ่รู้ดอกจังป้ายุเคยอยู่คนเดียวมาเนี่ยเคย เนี่ยเรื่องเอกสารเรื่องจดหมายอีหยังหลายๆอย่างน่ะมันยากยากค่ะพี่น้องภาษาเฮาก็บ่เก่งเนาะ แต่ว่าคันคนที่มีลูกอยู่นี่เนาะจ้ะมีครอบครัวมีลูกอยู่นี่นี่ก็เพิ่นบ่อยากกลับเมือบ้านเฮาดอกเนาะจ้ะเพิ่นก็เพราะว่าลูกก็อยู่นี่จังป้าอยู่ลูกอยู่เมืองไทยแม่นบ่ล่ะอนาคตข้างหน้าก็อยากกลับคืนเมืองบ้านเฮาอยู่เดะค่ะพี่น้องกลับคืนไปอยู่นำลูกกับลูกนะจ้ะเนาะ เอกสาร หลายๆอย่างก็ จังต้องเฮ็ดภาษีขวบปีเนาะจ้ะจังป้าอยู่นี่ก็ต้องเฮ็ดภาษีขวบปีเพราะว่าเฮามีบ้านเช่าเฮามีรายได้ แล้วก็ นี่ภาษีขวบปีนี่ป้าอยู่ก็ส่งตอนก่อนสิกลับบ้านค่ะพี่น้อง เอกสาร <laughs> เยอะแยะโอ้ถ้าอยู่ผู้เดียวเดี๋ยวสิรู้เลยค่ะพี่น้องว่า มันยากนะจ้ะบัดนี้มาเว้าเรื่องจดหมายมาทวงเงินค่ะพี่น้องจดหมายมาทวงเงินมาจากไสมาจากประกันค่ะพี่น้องประกันสังคมนะจ้ะเมื่อก่อนป้ายุยังบ่ทันได้แต่งงานกับลุงจอนนี่ป้ายุก็มีประกันสังคมเจ้าของแต่งงานใหม่แล้วป้ายุก็ต้องขึ้นประกันสังคมนำสามีเนาะจ้ะเพราะว่าประกันสังคมครอบครัวนี่เขาจะคุ้มครองทั้งภรรยาทั้งลูกจังซี่นะนี่ประกันเก่าก็ยกเลิกบ่ได้ อ้าวทีนี้ก็รอประกันสังคมของลุงจอดนี่ส่งจดหมายมาเนาะจ้ะส่งจดหมายก็คือส่งบัตรประกันสังคมมาให้ รอแล้วรออีก จนได้บอกลุงจอดโทรไปถามนะพี่น้องลุงจอดเพิ่นเข้าใจว่าแต่งงานใหม่แล้ว ประกันสังคมนี่เขาสิรับรู้เองอัตโนมัติพะนะพี่น้องเอ้ย เป็นตะเงิดบ่ เจ้าของแต่งงานก็สิให้ อันหน่วยงานนั่นหน่วยงานนี่เพิ่นอันรู้อัตโนมัติพะนะ ป้ายุก็เลยว่าโทรไปถามถ้าแม่คืออันบ่เห็นจดหมายมาจากประกันสังคมเด้อจักเทื่อฉันสิเฮ็ดจั่งใดเนี่ยสิไปหาหมอก็บ่มีอัน บัตรประกันสังคมนะจ๊ะ อันเขาสิส่งอันมาอยู่ดอกว่าซั่นว่าเอ้าส่งมาจั่งใดเขาสิรู้ได้จั่งใดว่าเธอแต่งงานถ้าเธอบ่ส่งเรื่องอันไปหาอันประกัน จังส่งเอกสาร ก็ตอนแรกโทรไปถามก่อนโทรไปถามว่าแต่งงานนี่เอกสารอีหยังแหน่ไปถามนั่นล่ะจ้ะว่า แต่งงานแล้วประกันสังคมเมียฉันเฮ็ดจั่งใดจั่งใดนะ จังค่อยส่งเอกสาร แต่งงานไป เอกสารแต่งงานแล้วก็อันอีหยังอีกล่ะ พาสปอร์ตล่ะจ้ะเนาะ พาสปอร์ตอันก๊อปปี้ไปเนาะจ้ะ จังนั่นแหมค่ะพี่น้องมันก็เลยล่าช้าแล้วประกันสังคมเก่าป้ายุนี่ป้ายุสิไปยกเลิก หลังจากแต่งงานป้ายุก็ไปติดต่อสิไปยกเลิก ก็ยกเลิกบ่ได้เพราะว่าเขาว่าต้องประกันสังคมใหม่ส่งเรื่องมายกเลิกพะนะ มันก็เลยเป็นการยืดยาวยืดยาวบัดนี้ส่งเรื่องส่งเอกสารไปเนาะจ้ะ ไปก็ใช้เวลาอยู่โดนอยู่เดะจ้ะพี่น้อง6อาทิตย์หรือ8อาทิตย์นี่ล่ะเนาะจ้ะแล้วมันก็ไปตกค้างอยู่ไสอีกบุที่นี่ก็ใช้เวลาเป็น2เดือนหรือเท่าใดนี่ล่ะป้ายุก็จำบ่ได้ค่ะพี่น้อง แล้วที่นี่ ประกันสังคมอันใหม่นี่บ่ส่งเรื่องมาหาประกันสังคมเก่าป้ายุแล้วที่นี่สังคมประกันสังคมเก่านี่ เขาก็ครอบครองเฮาอยู่ให้นี่ค่ะพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้ไปใช้บริการแต่ว่าเขาบ่ก็ครอบครองเพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ยกเลิกเขาก็ คิดเป็นประกันสังคมส่วนตัวประกันสังคมส่วนตัวนี่มันจะแพงนะจ๊ะพี่น้องก็ดีใจจักหน่อยที่นี่เนาะลูกสาวได้ติดต่อไปเนาะจ๊ะพี่น้อง ได้ติดต่อไปคุยกับประกันแล้ว ประกันเขาว่าป้ายุก็อาจสิได้เสียเดือนแรกเนาะจ้ะบ่ได้เสียถึง3เดือนดอกค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ รอจดหมาย บิลใหม่มาเนาะจ้ะ ลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อบิลใหม่มานี่ป้ายุสิได้เสียจักบาทเนาะจ้ะ 300นี่ก็เป็นหมื่นหมดนี่ค่ะพี่น้องประมาณ300ยูโรนี่ก็ เป็นหมื่นเด้เพราะว่า1ยูโรก็36บาทเนาะจ้ะ300ยูโรโอ้ก็เป็นเท่าใดล่ะค่ะพี่น้องบ่แม่นเป็นหมื่นอยู่ติจ้ะพี่น้องเนาะ โอ้อยู่ดีๆก็สิได้เสียเงินย้อนความเฮาสับเพ่าจ้ะพี่น้องนี่ล่ะอันก็เลยมาเล่าประสบการณ์ให้พี่น้อง FC ฟังเนาะจ้ะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้อง FC หลายเด้อจ้ะเด้อทั้ง FC เก่า FC ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า